ทางนนโน่นฝนตกดูเขาเฟยนชนชนสองโน่นทางกลับบ้านดูต้นไม้มันแลไม่มีแดดนะพี่น้องมันก็จะเห็นบรรยากาศเป็นแบบนี้แหละ

ปาตีบิทเคนสวานสีกลอยเทสไรสีกลอยแบอาบอใบเทสนิกซูฟิล,ลอยเทถึงเอเป็นสีแล้วนี่หมู่บ้านถึงหมู่บ้านเนี่ยปลาแล้วพี่นอ้องฝนหยุดตกแต่ท้องฟ้าครึ้มชะ

ต่อเขาซอยในหมู่บ้านคืนนี้ฝนตกเขาบอกชนีคอมคอมมาส,สิทางรถไฟนี่น<ป>น้มกล<ป>างสูรเป็นค<ป>มเบียกเนี่ยเออผมเบียกกันน่ะไวสิ

พักแล้วจ้าโอเคแล้วไปดีรึลงเก็บรถลงเก็บรถดวย